สวัสดีครับ ผม Fc ศุภเดชนะครับ วันนี้บริการดีๆอีกแล้วนะครับ ลูกค้าโทรมา Fc ศุภเดชว่างไหม วันนี้ว่างครับ มาจองที่บ้านหน่อย พร้อมเซ็นสัญญานะครับ จัดไปครับ ก็คุณพี่มีอาชีพทำไร่ทำนานะครับ ก็จัดเป็นในรุ่น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส สีเทานะครับสำหรับคุณพี่พรชัย ก็อาชีพเกษตรกรซื้อโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับ เพียงแค่มีทะเบียนเกษตรกรนะครับ จัดโดยธนาคารเกียรตินาคินนะครับ รวดเร็วแบบนี้บริการถึงบ้านต้องให้ Fc ศุภเดชดูแลนะครับ เตรียมรับรถภายในเดือนนี้ได้เลย บริการถึงบ้านรวดเร็วแบบนี้อยู่ใกล้ไกลไปหมดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอกสารที่ใช้ในการซื้อรถบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสมุดบัญชีธนาคารและทะเบียนเกษตรกร เตรียมรอรับรถได้เลยนะครับ คุณพี่พรชัย สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ วันนี้เอา อีซูซุ วีคอร์ส มานะครับ